อาจารย์พะเนียดเกือบล้นโอ้ยังหน่อยเดียว โอ้นกปลากับเขา เกือบหลุดสิหลุดแล้วโอ้ ตาย ลมแห้งคักอาจารย์เนี่ย เกือบพะเนียดหลุด ยังหน่อยเดียวโอ้ ครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ นกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์พุ่น ย้อนเสียงอาจารย์ในต้นนี้ใหญ่พุ่น เขาร่วมแล้วอาจารย์เสือคิมเนาะ นกป่า แต่ว่ามันต้นใหญ่อาจารย์ ใส่ต้นใหญ่ไว้ พุ่นพุ่น โดดไปโดดมาแล้ว ต้นนี้ใหญ่พุ่นอาจารย์ มาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิ เหยียบบ่มื้อนี้ก็ได้ เสือคิมอาจารย์เลยพุ่นต่อพะเนียด เรียกจัดขนาดเลยเสือคิมอาจารย์ โอ้นกป่ามีซับ มีซับมีหนุนอาจารย์ตัวนี้ เสียงกลางๆ นี่ เสือคิมเรียกจัดขนาดอาจารย์เลย แต่ว่ามันต้นใหญ่ มันก็กระโดดไปโดดมาอยู่ต้นใหญ่พอแล้ว เสียงซ้ำกับเสือคิมเลยอาจารย์เนี่ย แรกๆมันอยู่พุ่นอาจารย์พุ่นเสาไฟพุ่น นี่ยินเสียงเสือคิม ซัดวีมาเลยพี่ รุ่นรุ่นอาจารย์รุ่นโอ้ยย้อนแสงเนาะ จะบ่เห็นดอก เสือคิมเรียกจัดขนาดเลยอาจารย์ เอาสิกระโดดบ่ ต้นใหญ่โพดมันมีต้นไทรแถวนี้เนาะ มีต้นพะยูงอันเดียวอยู่เนี่ย โอ้บ่มันบัดนกป่าคู่ซับอ่างพร้อม จักนกป่าอยู่หม้องใดล่ะ เสือคิมนี่โอ้ยอาจารย์ได้เรียกจัดขนาดเลย เสียงคมคัก เอ้า คือสิบ่ไกลกันดอก เพราะว่าเรียกแบบทีแล้วอะ โอ้มีกุกกุกกู กูกู เอา โอ้มีสับพร้อม คู่แล้วคู่แล้วอาจารย์ คู่ใส่กันแล้ว โอ้มามาข้างบนแล้ว อุ้ย มาตั้งหัวไปเนี่ยอาจารย์ โอ้ย มันเห็นผมหมดจักวะ มันบินกลับขึ้น <laughs> มาจับหัวไปเนี่ยบินกลับขึ้นอีก โอ้ โอ้เสียดายมัน บินเขามาจับหัวไปเนียดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยววนกลับขึ้น โอ้ครับอาจารย์ใส่ไว้พุ่นเนาะ ต้นข้างบ้านเพิ่นพุ่น นกป่าบินเข้าสามรอบสี่รอบอาจารย์บินเข้าบินออกบินเข้าบินออกแต่บ่เหยียบพะเนียด เสือเข้มก็ดึงเต็มที่แล้ว สาเหตุก็คือต้นไม้มันใหญ่อาจารย์ ต้นไม้ใหญ่มันเสียเปรียบเนาะ เนี่ยต้นใหญ่นะใหญ่คักเลย เสียเปรียบ ให้นกป่าอาจารย์เนี่ย เพราะว่ามันมีทางเล่นหลายเนาะ มันมีต้นไทรแถวนี้มีแต่บ้านเพิ่น มีต้นพะยุงอยู่อันเดียว มันก็บินล่อนไปล่อนมาแล้วก็เข้าแล้วก็ออกเข้าออกสามสี่รอบอาจารย์ ผ่านไปสามสี่ชั่วโมงก็ คือเก่าอาจารย์ บินไปบินมาเนาะ แล้วมื้ออื่นสิพาอาจารย์ไปต่อพุ่น ทางอาจารย์ทาไมเพิ่น ชวนไปต่อนำกันเนาะ เพิ่นว่านกป่านั่นโอ้คารมหลายเพิ่นว่าเนาะ มื้ออื่นพี่น้องวันที่สิบสามมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป มื้อนี้คือสิแห้วแล้วอาจารย์เนี่ย เสือคิมเฮ็ดเต็มที่แล้ว ต้นมันใหญ่ใหญ่คักเดี๋ยวพาอาจารย์ไปเบิ่งเนาะ ครับอาจารย์นี่ ต้นใหญ่ยังคักเลยเสือคิมใส่ไว้เนี่ย ได้ยินเสียงนกป่าอยู่พุ่นอาจารย์ เสียงใหญ่ๆบ่ไกลจากนี้ บ่ไกลจากนี้อาจารย์นี่ เสียงใหญ่ๆนี่นี่นี่ อยู่ต้นนี่อาจารย์นี่ ซื้อเสาไฟนี่แหละเดี๋ยวสิลองทิ่มไปเบิ่งก่อน คือจังเสียงใหญ่อยู่ โอ้ยมาใกล้แท้ เสียวเสือคิมไว้นี่เบิ่งก่อนจักหน่อยเทื่อมันเข้ามา คู่กาขากอยู่ ต้นมันใหญ่หลายอาจารย์เนี่ยมันก็เล่น มันโดดไปโดดมาเนาะ ที่แรกไปหัวพะเนียดแล้วก็บินหนี อาจารย์เสือคิมเรียกอีกแล้ว ผมอยู่บ่ไกลจากนี่เท่าไหร่นะอาจารย์ มาลีอยู่นี่แหละ อยู่ ทั้งเรียกทั้งโยนอาจารย์เนี่ย สี่หาชั่วโมงแต่เสือคิมยังเล่นอยู่อาจารย์ ต่อแต่เช้าๆพุ่นเนาะ ป่านนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วอาจารย์เนี่ย นกป่ามัน บินไปบินมาบินเข้าบินออกอยู่ต้นนี่แหละมันจังใด หรือว่ามันพะเนียดผมก็แซมดีอยู่นะมันเห็น ครับ น้องเสือคิมอยู่ต้นใหญ่นี่แหละ ลี่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ อาจารย์เสือคิมโยนหายแล้ว ลมก็แห้งๆอาจารย์เด้ ต้นใหญ่ๆบ่ไกลแล้วนี่ บ่ฮอดสิบเมตรผม ไม่แอบอยู่พี่ <laughs> เห็นนกป่าเสียงใหญ่ๆอยู่ข้างอยู่ข้างหลังมันขันอยู่ เสือคิมโยนหาแล้ว เขามาคือสิบ่เหยียบหรอกอาจารย์ต้นมันใหญ่เนาะ บ่มีต้นน้อยๆบ่ให้มันเล่นหลายแบบ บ่ต้องให้มันกระโดดหลายเนาะแบบต้นน้อยๆนะพอดีอาจารย์ นี่มันใหญ่โพด มาแล้วมาแล้วอาจารย์มาแล้วมาแล้ว โอ้ยบินผ่านไปพุ่น บินเลยไปหน่อยมันสิเห็นผมเด้สิยับออกก่อน สิยับออกไปก่อน เขามาอีกแล้วอาจารย์เขามาร่วมต้นนี่แล้ว เขามาร่วมต้นแล้ว อ๋อจะดึงได้บ่เสือคิมเอา อาจารย์พะเนียดเกือบหล่นโอ้ยังหน่อยเดียว โอ้นกปลากับเขา เกือบหลุดสิหลุดแล้วโอ้ ตาย ลมแห้งคักอาจารย์เนี่ย เกือบพะเนียดหลุด ยังหน่อยเดียวโอ้ เนียดหล่นลงมาอาจารย์เนี่ยโอ้ เสือคิมมาได้ นกปลาเขามาแล้วเอ้ยพะเนียด ไหลลงมาผีลมมันแห้งอาจารย์เนี่ย โอ้ ที่บ่หมานเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นอาจารย์เนาะ ที่สิบสามเนาะ มื้อนี้วันที่สิบสองวันแม่เนาะอาจารย์เนาะ บ่หมานแล้วเสือคิมก็ได้ สามสี่ชั่วโมงก็เล่นดีคือเก่าอาจารย์ เสือคิมเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับอาจารย์มื้ออื่นเนาะมื้ออื่น ขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับ สำหรับการติดตามรับชมเนาะ อาจารย์เสือคิมโอ้ ไปเลยครับ สวัสดีครับ